คนทรงชุดชุดทรงคน
โอ้ คุณพ่อสัญลักษณ์ดอนศรีนะครับ เจ้าภาพวันนี้นะครับ อาจารย์สัญลักษณ์ครับ
มาตรงสว่างอาจารย์มาตรงสว่างเนี่ยค่ะ
อาจารย์ไม่ยิน ตรงนี้ครับ โอเค
จุงกาไม่เอาบองกะโอนค่ะ
เออ
แซมซากุนากินิยาเด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวว่าอย่างก่อนแซมไซ
แซมซายกุนากินิยามันคืออีหยังล่ะแม่
เออ
มันคืออะไรคะ อ๋อพี่น้อง อันนี้ไปจำเพิ่นมาสันดอกแต่บ่ฮู้ว่าความหมายมันคืออีหยังดอก
มาดูมาดูมาโซนอีสานแต่ว่าไอ้กระเรียนอยู่ทั้งหน้าจะป่วย
อันผู้บ่าวเจ้าก็อย่าสิซูมหน้าข่อยหลาย
โซนทางกันทละ เป็นอย่าง
หน้ามันยังเหยอะอยู่ ขอบคุณค่ะอ๋อ
จุกราแมวมองบนกลุ่มบริแซมไซส่วนของอุ๋งอิงล่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ มีที่พอดี
โอ้ย
จุกระไม่เอา
เอา มาแต่มาไกลมาขอเลขนี่บ่ โอ้ยเนาะ
บอกเพื่อนไปลูก
ไปนึกว่าจะมาเบิ่งหนู
บอกเพื่อนไปลูกพ่อกระทาคือกันนะเอา
โอ้ยบอกว่าได้แม่แต่ว่างวดเก่าก็ยังบ่ใส่เพิ่นอยู่ได้จ้า ใส่หนีเพิ่นสะก่อนจะมาของวดใหม่ ฮะ เร็วๆว่าสั่นโอ้ย เหมือนข่อยถูกบังคับจังใดบู้กับบ่ฮู้ อ๋อจ้า นางฟ้านาหาน อันนี้ก็นางฟ้านี่อันนั้นเด้นี่นางฟ้านาหานของแท้เด้นี่แม่18 ปีแม่ เอา18ว่าสั่น
18จังดอยเลยนี่แม่
โอ้ย เนาะ เป็นตาเมยน้ำเด้ อันถามเนี่ยจ้าหนูงามบ่หนูงามบ่ จะสีเหรียญจัก3 มื้อนี่บ่ได้บ่ เอาก็คือบ่ตีกองเห็นหนูเนี่ย
มันจะสิตีหมอมันจะสิตีหมอไหนมันกำลังสับสนอยู่
โอ้ย เห็นผู้สาวบ่ได้นออาจารย์ตี
ผู้เบาเนาะ
จ้า จ้าจ้าที่รักจ๋ากำลังเดินไปนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ จ๋า โอ้ยระวังเธอกับสันไทยงามบ่กันกระหนูละเนาะ ค่ะ คืออหย่างล่ะคืออหย่างล่ะแม่ โอ้ย โอ้ยล่ะตอบตรงๆกับเอื้อยละน้องงาม เออขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมวนก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าทุกคนก็คงจะ มีความคิดที่เหมือนกับสายล่านี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เขาเรียกว่าระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คนครับ วันนี้สายล่าก็จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นภาพบรรยากาศ แต่วันนี้สายล่าไม่พูดมากเกี่ยวกับภาพบรรยากาศช่วงแรก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็ได้รู้มาแล้วว่า <coughs> จิตใจคนมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา มันเป็นอะไรที่นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งไม่ต้องเต้นฉีกแข้งฉีกขา แค่ยืนส่ายสะโพกเด้งดึงเด้งดึงให้กับพ่อแม่ FC หน้าฮ้านได้ชมกัน เขาก็มีความสุขแล้วนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนชุดได้มาใหม่ๆ ก็ใส่ให้กับ คุณแม่ FC ที่ส่งชุดสวยๆมาให้น้อง เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดมันเมื่อคืนนี้ มีแต่สิ่งเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่น้องหลุดคำพูดออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนล่าเชื่อว่าแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา ก็จับจ้อง ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูด แล้วก็การเขาเรียกว่ากิริยา ช่วง ทุกช่วงเวลาของการขยับเขยื้อนของอุ๋งอิ๋ง ทุกคนต้องจับจ้องอยู่ใน ชั่วโมงนี้ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วัน ทุกคนก็ถึงวันรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนจับจ้องไปอยู่ที่นู่น ร้านสะดวกซื้อแต่ล่าเห็นอยู่เป็นประจำเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักขึ้นชั่งน้ำหนักของน้อง ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ FC ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอย แต่เมื่อคืนน้องหลุดปากพูดว่าอะไรนะครับ18 18 น่าจะเป็นแฟนคลับ FC หน้าฮ้านพ่อพ่อแม่ที่ทายอายุของน้องว่าน้องอายุ 18 น้องเลยพูดว่า 18 ออกมาดังๆ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง 18 ก็อายุของน้องปีที่แล้ว ปีนี้ 19 นะครับ อายุ 19 ปีของน้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีคำว่าเลข 3 เลข 3 เอามาเสริมอีก เป็นจังตี้ขอจัก3มือนี่แหละครับ น้องพูดออกมาถ้าเอามารวมกันก็จะเป็น 1 8 3 3 มาเป็นตัวขั้นอีกตัวหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ การรับฟังรับชมคลิปของสายล่าก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความศรัทธา ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราศรัทธาเราได้โชคได้ลาภอยู่เป็นประจำ ฟังไว้เพื่อเอาไปประกอบในการเสี่ยงโชคได้183แล้วเมื่อคืนนี้ก็เป็นไงครับ น้องไปเซอร์ไพรส์ พี่แองจี้ปักเทียนให้ พี่แองจี้เป่าเค้กวันเกิดงาน คล้ายวันเกิดของพี่แองจี้ อายุ36ปีแต่ช่วงน้องนี่ครับสายลาขึ้นให้ดูด้วย ช่วงน้องปักเทียนให้พี่แองจี้เป็น63ปักกลับกันเลขกลับกันนี่แหละครับแฟนคลับ FC ก็ต้องจับจ้องเกี่ยวกับตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าบอกแล้วว่าเป็นจริง เป็นไปได้หมดเพราะว่าอริยบทของน้อง ทุกคนก็ต้องจับจ้องอยู่แล้วน้องปักเทียนให้พี่แองจี้63เลขกลับกันก็เป็นเลข36อายุของพี่แองจี้ แล้ว6กับ3เอามารวมกันก็จะเป็น9 9กับ6ก็เป็นเลขตัวเดียวกันถ้าปิ้นท้องปิ้นเขาหลักตีลังกาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด6 3 9 9 3 6นี่แหละครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมวลเลขที่ เป็นเลขสวยแต่ล่าบอกเลยว่าเป็นเลขสวยไม่แน่ ในคลิปนี้ที่น้องหลุดออกมาน่าจะมีโชคเป็นไงครับคลิปที่ผ่านมาแต่ล่าบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดเกี่ยวกับพลังงานตัวเลขของน้อง สิ่งที่น้องพูดหลุดปากมาจะเป็นจริงจะให้โชคพ่อพ่อแม่ FC อยู่โดยตลอดครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็วันที่13ทุกคนก็ต้องมีความสุขในวันนั้นเป็นวันอะไรที่ทุกคนก็รอคอย วันนั้นเป็นวันเกิดของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา เขาเรียกว่าเป็นงานวันเกิดที่จัดอย่างสมเกียรติ ซึ่งผู้เป็นพ่อก็เอาไปจัดอยู่ที่ ขอนแก่น เปิดเขาเรียกว่าเปิดรอบของหนังด้วยรอบ กาล่าดินเนอร์ แล้วก็จัดงานวันเกิดให้ลูกสาวด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความเขาเรียกว่ามีแต่ความสวยสดงดงามแล้วอีก 3-4 วันวันที่ 17 กรกฎาคมก็เป็นวันที่ทุกคนมีนัดทั่วประเทศ ไปพร้อมกันทั่วทุกโรงภาพยนตร์ช่วงประมาณ 9:30 นถึง 10 โมงเมื่อห้างเปิดโรงภาพยนตร์เปิดเราจะเข้าไปดูภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในวงการหมอลำเกี่ยวกับผู้บริหารหมอลำมาทำหนังใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างคายอ้อต้องมีให้เราค้นหาสิ่งดีๆอยู่ในนั้นแต่ล่าเชื่อว่าในสาระของเรื่องของหนังจะเป็นอะไรที่ตีแผ่เกี่ยวกับทางภาคอีสานเป็นอย่างมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นคำว่าคายอ้อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของหมอลำทุกคณะทุกวงที่จะต้องมีคายอ้ออยู่หลังเวทีอยู่โดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่างบอสโจสรรสร้างให้แฟนคลับ FC คอหมอลำทั่วบ้านทั่วเมืองได้ชมกันวันที่ 17 นะครับรอบทุกรอบ ตามโรงภาพยนตร์อาจจะมีบางที่ที่เขามีรอบเหมาถ้ามีรอบเหมาก็ดีไปได้ชมฟรีแต่ถ้าไปที่ใกล้ๆบ้านไม่มีรอบ ที่เหมาเราก็พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่ามีแต่สิ่งดีๆที่บอสโจสรรสร้างให้เราเข้าไปชมภาพบรรยากาศอยู่ในโรงถ่ายภาพยนตร์ไปดูลูกสาวเราว่าการเล่นภาพยนตร์ใหญ่เรื่องแรกน้องจะตีบทแตกได้ขนาดไหนทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่า เป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถึงคิวงานของพี่น้อง FC ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด สายล่าเชื่อว่าทุกคนเตรียมตัวรอคอยแน่ก็เหมือนหลายสถานที่ ที่สาวน้อยจะไปทำการแสดงแฟนคลับ FC เขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเป็นไงครับเมื่อคืนอยู่ที่บ้านสี่เหลี่ยม อะยะทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับสายล่าบอกแล้วว่ามันเป็นอะไรที่พี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์บ้านสายล่าสายล่ายังเสียดายไม่ได้ไปเพราะว่าระยะทางไกลเหลือเกิน100 กว่ากิโลจากบ้านสายล่าไปที่ประโคนชัยอยากไปแต่มันไกลส่งใจไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือหัวใจของเราเรารักเราศรัทธาเด็กน้อยคนหนึ่งที่สร้างแต่ความสุขสร้างแต่รอยยิ้มให้เรามาโดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศก็เป็นอย่างที่คนได้เห็นอะยะตามเคยวันนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ดสายล่าก็เชื่อว่าอะยะตามเคยวันนี้น้องมีคิวงาน2คิวงานนะครับ วันนี้จะไปรับเชิญอยู่ที่โรงพยาบาลเปิดใหม่อยู่ที่ขอนแก่นแฟนคลับ FC ทางขอนแก่นก็ไปให้กำลังใจน้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นเราไปสัมผัสเราเตรียมตัวตั้งแต่เช้าได้เพราะว่าสายล่าเชื่อว่าวันนี้ที่โรงพยาบาลนั้นแฟนคลับ FC ก็ไปรอตั้งแต่เช้าแล้วว่ารู้ว่าลูกสาวจะไปที่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุขแน่นอนครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศช่วงเปิดหัวคลิปข่าวเกี่ยวกับ บุคคลที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งที่ ครั้งหนึ่งเคยมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นแต่เดี๋ยวนี้เราเห็นภาพแบบนี้มันเป็นอะไรที่สายล่าเชื่อว่าอีกไม่นานท่านอาจจะแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งก็ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่า คิดผิดคิดใหม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าการให้อภัยกันมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เหนือบ่าฝ่าแรงทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ควร เขาเรียกว่าควรคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆอุ๋งอิ๋งไม่ต้องไปทำอะไรมากแค่ยืนส่ายสะโพกโยกเอวให้กับพ่อพ่อแม่ FC แค่นี้เขาก็มีความสุขกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็เกี่ยวกับคำหลุดพูดของน้องออกมา18แล้วก็มี3ขั้น183แล้วก็ปักธูปปักเทียนให้กับพี่อังจี้กับด้านเป็น 63 จริงๆแล้วมันเป็น 36 แล้ว3กับ 6 รวมกันก็เป็น 9 ก็เป็น 369 นั่นแหละครับ เอาไปอาจจะมีโชค ใครที่ชมคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าได้โชคกันทุกคนครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ